คันนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่เลยละกัน เพราะตอนนี้นะครับผมนิยมมากแล้วก็ฮิตมากๆในตัวของครอบครัวนะครับ ที่หารถสเปคที่ขนาดกว้างกว่า แล้วก็นั่งได้กว่าตัวของ 7 ที่นั่งก็แนะนำเลยครับกับตัวของ Ventury ครับ คันนี้เป็น 3.0 ตัว G ครับ ปี 2017 นะ เครื่อง 3.0 ดีเซลนะครับผมน่าใช้งานเลยประตูสไลด์ 2 ฝั่งขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ นี่ภายในสภาพเดิมสภาพดีนะครับ ตัวเบาะ Ventury นะครับยังมีตัวโลโก้ให้อยู่เลย และที่ไม่เดิมนะครับผมที่เราเพิ่มให้เข้ามาก็ถือว่าเป็นกำไรของคุณผู้ชมไปนั่นก็คือตัวของเคาน์เตอร์ด้านหน้าครับ จากร้านชื่อดังพิพัฒน์พงศ์นะครับ มีทั้งตัวไฟแสงนีออน <laughs> แสง LED นะครับผมนี่สีขาวสวยเลยนะครับ เอาไว้วางของวางแก้วน้ำวางอะไรได้ ด้านหลังก็สามารถพับได้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะ เก็บซ้ายเก็บขวานะครับ ผมก็ถือว่าสะดวกสบายอีกหนึ่งรุ่นเลย ถ้าเกิดว่าคุณจะหารถสักหนึ่งคันนะครับ ใช้เดินทางกันแบบครอบครัวแบบมีความสุขแบบเต็มเปี่ยมนะครับ จัดคันนี้มาให้ครับปี 2017 สวยๆเลยนะครับ กับราคาคันนี้เพียงแค่ 709,000 บาทเท่านั้นครับผมกับสภาพดีๆ แบบนี้เวนจูรี่ในท้องตลาดหายากมากนะครับผมมาที่เราเลยเจอแบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ 080-464-8888 และ 080-494-8888 ใครรักเวนจูรี่อยู่นะครับผมและได้ในสภาพแบบนี้ไปบอกเลยว่ารักตายเลยแน่นอนคันนี้ น่าใช้มากครับ ติดต่อมานะ